แต่เช้าเลยนะครับวันนี้ 6 โมงเช้า <laughs> ตอนนี้อยู่สนามบิน ไม่ได้บินไปไหนหรอก <laughs> พอดีมีธุระแถวบางพลี ต้องใช้เส้นนี้นะครับ เวลาจะไปแถวแถวแบบสมุทรปราการชลบุรีทีไรต้องผ่านเส้นนี้ทุกทีนะ เราจะเจอคนมา test รถไหม <laughs> กลางวัน test ดีกลางคืน test รถ <laughs> แต่นี่เช้านะครับ เช้า6 โมงเช้าเลย ก็เจอมอไซค์เยอะอยู่นะ วันนี้วันอาทิตย์ เห็นในปั๊มน้ำมันก็มี Bigbike อยู่หลายคัน ไม่รู้ว่าไปทริปไหนกันนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ทริปนะครับ <laughs> ผมจะเล่าให้ฟังอาการไฟโชว์วันนั้นอ่ะO2 sensor ที่มันเป็นหายหายอ่ะ ล่าสุดมันกลับมาเป็นอีกแล้วนะครับ ผมก็เลยเอาไปเปลี่ยนละ ให้มันจบๆไป ตอนนี้คือรถเปลี่ยน O2 sensor เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีไฟโชว์แล้ว สบายใจได้เปลี่ยนสักที <laughs> เดี๋ยวว่าจะถอดตัวกาดแข้งล่างออกนะครับ เพราะว่าเวลาใช้รอบสูงมันสั่น มันตามอายุอ่ะ รถคันนี้มันก็ตีไปกลมๆก็8 ปีอ่ะ อีก2 เดือนก็8 ปีแล้ว แล้วมันใช้มานาน สนิมมันก็กินด้วยแหละ แล้วมันเหมือนมีรอยร้าว ตัวกาดแข้ง ผมเลยคิดว่าจะถอดออกนะครับ จริงๆคือได้ยินเสียงมานานแล้ว มันเป็นเสียงเวลาเราใช้สักประมาณแบบ 6,000 รอบเงี้ย มันจะสั่น ถ้ายิ่งประมาณแบบ ถ้าวันไหนมือหนักบิดสักประมาณ 7,000 รอบเนี่ย คือแบบเสียงมันจะดังเวดเวดเวดเลยอ่ะ คือเสียงเหล็กสั่นอ่ะ เสียงดังมาก น่ารำคาญนะฮะ คิดว่าเดี๋ยวจะเอาออก คือบอกช่างไว้แล้ว แต่ว่าช่างเขายังไม่ว่าง ก็ดีเหมือนกัน ว่าจะเปลี่ยนน็อตใหม่ด้วย กลัวน็อตมันขาด มันใช้มานานแล้ว <laughs> ถือว่าได้บำรุงไปในตัว ช่วงนี้ก็บำรุงรถซะส่วนใหญ่ <laughs> ไม่ได้ทำรถมานานแล้ว ช่วงนี้ก็มาทำสักหน่อย เอาแต่จอดเฉยๆ <laughs> บรรยากาศยามเช้านะวันนี้ 6 โมงเช้า แดดยังไม่ค่อยทำงานเลย อากาศดีมากนะครับ สนามบิน ถ้าอากาศแบบนี้ได้ทั้งวันนี่แจ่มเลย เนี่ยคันนี้ขับสบายเวลาแบบยืนพื้น 120 เนี่ยสบาย ทรงมันแบบมันได้อะมันไม่เหมือนพวก naked เนาะ naked มันต้านลม ตัวลิงก็มีชิลบังลมให้เรา สบายๆขับแบบนิ่มๆไปเรื่อยๆ รถทรงลุงก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่เร็วหรอก <laughs> ขับได้แค่นี้แหละ แค่นี้ก็เร็วแล้วนะ ในคลิปอาจจะมีเสียงลมบ้างนะครับ เนื่องจากไอ้คันนี้ชิลมันอยู่ในระดับที่ผมปรับเอาไว้ต่ำสุด แล้ว ชิลมันตีลมเข้ามาในหมวกพอดีเลย <laughs> สู้ถอดมันออกมันจะดีสักกว่า หมายถึงแบบจะไม่มีเสียงลมนะ หรือไม่ก็เสียงลมมันจะน้อยลง หรือไม่ก็ต้องดันขึ้น แต่ผมไม่อยากดันขึ้นนะ ผมร้อน <laughs> ก็อาจจะมีเสียงลมตีเข้ามาในหมวกบ้าง ผมแป๊บเดียวเองเราสุดทางสนามบินแล้ว <laughs> ขนาดขับไม่ได้เร็วมากเลยอะ เช้าๆแบบนี้ดีนะครับ รถไม่ติด วันอาทิตย์ด้วย ผมมาอัดคลิปตอน6 โมงนะ แต่จริงๆคือก่อนหน้า6 โมงอะสักประมาณตี 5:30อะจะเจอ Bigbike เยอะมาก เหมือนกำลังเดินทางกันไปเที่ยว ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ส่วนผม ไปทำธุระไปทำงาน <laughs> เหมือนเดิม ไม่เคยได้ทริปอะไรกับเขาหรอก วันหยุดก็อยู่บ้านนะฮะ เบื่อแล้วขับรถ แค่ขับรถทำงานก็เหนื่อยแล้วนะฮะ ขอนั่งเล่นเกมอยู่บ้านดีกว่า หมดไวแล้วประมาณนั้น <laughs> แป๊บเดียวมาถึงเส้นบางนาตราดแล้วอะ <laughs> อีกแป๊บเดียวก็ถึงจุดหมายแล้วนะ ผมไปแค่มอหัวเฉียว เนี่ยออกมาอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไม่ต้องออกไปเลนทางหลักเลย อยู่ในทางขนานนี่แหละ โอ้ มี Bigbike อยู่ข้างใน อยู่ในทางหลัก Z อะไรไม่รู้ด้วย สัก Z หนึ่งอ่ะ เพราะว่าไฟท้ายมัน Z แต่ว่าท่อเขาเงียบนะ ไม่ได้ยินเสียงท่อเลย แบบนี้ดีนะครับ <laughs> ไม่หนวกหู แต่ก็ไม่เร้าใจวัยรุ่น ช่วงนี้ใครขับรถท่อเสียงดังก็ ระวังด้วยนะฮะ ช่วงนี้กำลังตั้งด่านแบบฮิตๆเลยอะ สติกเกอร์ยอดฮิต <laughs> เราถึงแล้วเหรอ ทำไมเร็วจัง <laughs> เฮ้ย อย่าเพิ่งออกมาดิพี่ <laughs> มอเตอร์ไซค์จะต้องมาจอดตรงนี้นะครับ ชิลเลย <laughs> ชิลเลยนะฮะ เหมือนวันนี้รถยนต์จะเข้าไม่ได้นะ แต่เรามอเตอร์ไซค์เข้าได้นะ สิทธิพิเศษ <laughs> สุดยอดไปเลย ครับผม 1 2 3 4ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เรามาหาจุดที่มีต้นไม้บังดีกว่า จุดที่มีต้นไม้คนเขาจอดไปหมดแล้วนี่ดิ โอ้โห เขาไม่กวาดพื้นบ้างเหรอ โอ้โห แต่สวยดีนะ สวยดี ตรงนี้มีต้นไม้นี่ ใช้ได้ใช้ได้ เอาตรงนี้แหละ ผมควรจะ เอาท้ายเข้าไหม เพราะว่าตอนออกน่าจะ ออกยาก ไม่ต้องหรอกเนอะ ประมาณนี้แหละ คงไม่ยากเกินไป คงไม่ยากเกินความสามารถ ขับมา 39.4 กิโล โอ้โห แป๊บเดียวถึงนะครับ กินน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย 27.6 จริงๆขับมา 30-40 โลนี่ วัดไม่ได้หรอก เนี่ย <laughs> มันสั้นไป <laughs> มันต้องขับสักประมาณแบบ 50-60 โลเงี้ย เริ่มวัดได้ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย กับพื้นแบบนี้ <laughs> ข้างในมีอุปกรณ์ทำงานเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรหรอก ผมจะบอกว่าผมเคย ใช้อันเก่า แล้วมันเปื่อย มันยุ่ย มันโดนแดด ไอตัวเนี้ย inner เนี่ย นี่เพิ่งจะสั่งมาใหม่ เหมือนแบบว่า มันน่าจะตามสภาพด้วย แล้วเหมือนแบบโดนความชื้นใช่ไหม แล้วมีวันหนึ่งเปิดมา โห ลาอิ่มเลยฮะ ลาขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็เลย โยนทิ้ง ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ดีกว่า <laughs> อันนี้คือเปลี่ยนใหม่นะ โอ้โห ใหม่กริบเลยนะ สุดยอด โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะ